พอ พอก็ชงป้านางค่ะ
เอาชุดไหนพระท่านมาสิ
ยัง
ไปซื้อกับข่าวป่ะ
สวัสดีค่ะ
กับเขาวก็เฮ็ด
จ้าป้านาง
พอกันชัย
อยู่
อาจจะแวะตลาด
โอ้ยแคล้วคลาดปลอดภัยเนาะ
มิแต่สิโศกแล้วบัดนี้
มีแต่ได้โชคลาภบัดนี้โชค
แมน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 
เอา
ใหญ่
มีหยังกินข้าวนี่
นี่ทอดเนี้ย
พอ
แกงเห็ดขม
หิวข้าว
พอการใช้เห็นทะเบียนรถตู้แล้วหูสึกจังได
รู้สึกว่ามันคือตรงกันกับรถข่อย
<laughs>
อีหลาวะของหลากับทะเบียนแบบนั้นพอกันใช้คือมาโดนรถมือดีเลย
เออ เออ มันเป็นแบบว่า
มัน มันตรงกันแฮง
ตรงกันแห้งห้าแปดสี่กับห้าสี่แปด
แม่น
แม่นมันกลับตัวจากใต้แค่นั้น
คุณน่ะ
โอ้ยเราสิไปหาซื้อใส่ละบัดนี้ลอตเตอรี่ทั่วประเทศก็บ่ยัง
<laughs>
เขากากเบิด
บ่เหลือ
บ่เหลือ
เขากาก
บ่เหลือแล้ว
บ้านนี้เลขอาจารย์น็อตนะยังดังๆนะ
มาแปดสี่อีก
แปดสี่
นาน
อืม
อาจารย์น็อตให้สิบเอ็ดงวดแล้ว
อืม
งวดนี้ให้แปดสี่
น่ะ
เอาแล้วบาด
นี่วันนี้กิน
ไปหา
มี
กิน
ซื้อใส่
เนี้ยทอด
ซีมเนี่ย
กินเลยค่ะกินกินกินก่อนเลยค่ะ
แล้วก็มีแกง อ่า
ถ้ากินพอหมูพุ่นแล้ว
เอาพอกันใส่มากับไผ
มากับบ่าวเอก
เพิ่นคือบ่ลงโหลด
โอ้ยเรา
ไปอยากอายแบบน้องคู่บ่
<laughs>
นะ
ตัวหิวข้าว
มันเป็นคนจังได
มันยังไงมันน้องครู
เอฟ ซี ทักมาหาผมตั้งแต่คลิปผมออกออกที่หาคลิปแรก เตรียมอีหยังไว้ให้พอกันใส่กับบ่าวเอกกินเนาะบ่าวโทนพุ่นนะ
อื
เบ้าเอกเป็นจังไดบ่ลงรถนี่เหรอ
ม
บ่าวเอกบ่ยอมลงโหลดเลยครับพี่น้อง
ร้านเคยนี่
อืม
สวัสดีครับสวัสดีครับบ่าวเอกรัตนบุรี
คุณอ่ะ
ว่าเบ้าเอกมาจังไดบ่หูลงรถ
กินเลยค่ะ
เจ้าขึ้นหอบครับบ่
ข่อยขึ้นหอข่อยเอาข่อยข่อยเว้าตรงๆเด้อมื้อวานนี่ข่อยเว้าให้ป้าวานฟังว่าข่อยคือฝันเห็นพอกันชัย
เพิ่นฝันเห็นเจ้า
ตอนตีห้า
บ่ฮู้ได้ว่าเจ้าสิเกิดหยังขึ้น
รถเกิดอุบัติเหตุตีห้าสิบห้านาที
นั่น
เพิ่นว่าเพิ่นฝันเห็นพอกันใช่เป็นหยังข่อยคือฝันเห็นเราตอนตีห้า
ว่าข่อย
นั่น
อืม ข่อยเป็นคนมีเส้นอยู่นะเจ๊
บ่ตีหาเข้มหา ประมาณตีหานิดๆนี่ล่ะ
โอ้
ออกมาปุ๊บกระโดดเลยบ่
คนคิงลุกเลยเว้ย
มาอ่านมามาโดนอยู่อ่ะโชคชัย
มันคือฝัน
อืม
ได้ยินเสียงปุ๊บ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 คอยว่าโอ้คนลุก
อืม
เพราะว่าเอาคันรถความคอยคือบ่ปีนบ่ยังถึงนะ
อืมอืม ค่ะ
อืม
มันชนสะพาน
อืมอืมอืม
รถหกล้อมาตัดหน้า
อ
ตอนแรกื
ม
ก็ก็ไปหน่อยหน่อยว่านี่รถหกล้อเบียดแล้วบ่พะนะ
อืมหกล้อ
พอเบิ่งในหันว่าเออพอกันใช่ว่าเออเรื่องสะพาน
อืม
เป็นหยังเราปลอดภัยอยู่
อืม
นี่แหละเดี๋ยวอุ่นให้นี่แล้วก็นี่สิเฮ็ดต้มแซ่บเมื่อวานเขาลาบเป็ด
ข่อย
กับกระดูกพวกอีหยังคอมัน
เป็นจังได๋เห็นรถใหม่ร้านล่ะเป็นจังได
โอ้ยก็ดีใจน้ำหลานแหละเนาะ
ดีใจนำเนาะ อืม
ให้เขาได้อีหยังแบบ
เนาะ
สมที่ เหน็ดเหนื่อย
เนาะ
สู่เออ เอฟ ซี ก็ซอยเหลือดีแม่นบ่
อืม
อิ่มใจ
หักแพงกัน
ขอบคุณเอฟ
นำ
ซี หลายๆ
หักแพงกัน
เฮ้ยเด็กยังบ่เคยเห็น
ทักทายแน่
ทักทายเพิ่นแน่ยางหาเพิ่นแน่
ไปจับเพิ่นแน่
เออเอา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 เพิ่นดีใจเดี๋ยวนั้นเพิ่นดีใจเดี๋ยวนั้น
รถก็ประมาณสิบมือ
ค่ะ
ประมาณสิบมือแล้ว
ค่ะ
บัดนี้อัน
เอาออกมากินตี
บอถ่ายกินพร้อมเขา
เขาบ่
บอ
ขายของอยู่ไหนกรมหน้าเด้
กินง่ายเด้
เวลาเรียนระบาด
เจ้าเจ้ากินก่อนโลดเจ้าหิวเจ้ากินก่อนโลด
นี่เอาออกมากินโลด
บอขอถ่ายกินพร้อมหมู่
โอ้เทื่อพวกนั้นสิแล้ว
เขาเห็นหยัง
บ่ฮู้ว่าไปใส่ไอ้ไอ้ฝากของให้ดาหวานน้ำเด้อ
เอาเจ้ากินโลดเจ้ากินโลด
เขาไปพร้อมกันสามขั้นคุณดิ
เอฟ ซีฝากของมาให้ดาหวานล่างหนึ่งน่ะเสื้อผ้าน่ะ
บ่
อืม เอาเองมากินข้าว
เอา
กินก่อน
กินข้าวกินข้าว
นี่โอ้ยมาจากไหนคือฟอง
งาน
เดี๋ยวมาแต่หันมา
ครับผมมาจากผมนะครับ
ป้าหวาน
ป้านาง
ปักหลัก
ยูทูบเบอร์สายเงียบเหมือนกันวะ
บ้านน้องกู้หน่อยเด้อ
ป้านางป้านาง
ครับมีการกินครับ
หอดตกเก่าเก่ามุ่งชั่วโมง กินข้าวแล้วเที่ยงก็ใช้
คือแม่ใหม่บอกว่า
ประวันหวานให้โอ้นี่เขากินเนาะ
อืม
ว่านน่ะว่านมาสิมา
เรื่องนะ
มาเหมือนกัน งอนกันเลยเนี่ย
ปกติ แม่นปกติเจ้ามาก่อนอยู่แล้ว
กันยังว่าพอกันใช้เราตรงมาแถว
เพราะว่าอุ้งยิงบอกว่า พ่อไปได้อ
เกิดเยอะๆ
ดูสิรับรถได้พ่อต้องไปได้อเออไปไปไปลูกไป
อืมอืมอืม
ก็มาเรียนแจ้งกัน
เปิดตีลังกาป่ะ
แต่ยังมันแน่บ่เห็นเนาะ
บ่อยสุด
นี่ยัง
ตีลังกา
อันนั้นแกงเห็ดขมแกง
โอ้บอบอบอ
เห็ด
ที่ไหน
แซ่บแต่ตอนกินเลย
นอก
เห็ดขม
กินน้ำก็พอได้
เอาหน้ามีเห็ดผม
มันขมบ่
แม่นคนโคราชเพิ่น
ผมเหรอเนาะ
มาหาองค์หญิงเพิ่นก็เอามาฝากเพิ่นได้ลูกเขยอยู่นี่
<laughs> สมซื่อ
อ๋อ
ตอนกินน่ะแซ่บแซ่บหาง
นี่คือการ
ก็กินน้ำก็โอ๊ยพ่ออยากฆ่าอยู่
อันนี้แกงหน่อไม้ส้ม
ขมหลาย
อืม
แต่ต้มกระดูกเป็ดพวกไอ้ข้อเป็ดอย่างนี้จะค่อยปรุง
มา
อ๋อ
ย่างยังไม่ทันได้ปรุงเดี๋ยวตรงอุ่นให้มันห่อนแล้วก็ใส่เครื่อง
คุณแม่ ห้าแดกดาก
อย่างอ่ะ ขอไปนั่นเลยขอไปไม่แน่ว่าว เจ้า
ดีแท้
งานมันส่วนกัน
นึกว่าอยู่อัน คาเฟ่เนาะเขาเห็นนั่นไม่ใช่คาเฟ่
ครับเพลงที่เขาผู้สาวเราเพลงกันปะ
โอ้ยอันมองเซิ่งกัน
เขาหลานปะ
<laughs>
อันนั้นมองเซิ่งกัน
เรื่องเราก้าวเพลง
เขาไปดอกผมไม่หอดดอกบัวพี่น้อง
กาแฟร้านกาแฟใช่ไหม
เดี๋ยวสิเฮ็ดเพิ่มอยู่ครับ
ใช่
เดี๋ยวสิเฮ็ดเป็นห้างเป็นไอ้
มาแล้วมาแล้วพูดได้มา
อ่า พ่อลุงพ่อลุง
พอลงพอลงค่ะ
มามาถึงอีกหนึ่งคน
เอกเอกเอก เอกเขาจองซาร่าสองไว้
พ่อลุงก็ไม่หัก
จองซาร่าสองไว้นอน
โอ้ที่ว่าจะว่าสลาหนึ่งสลาสองสลาสาม
มา
นางเอกมานางเอกมา
ใครอีก
มานางเอกมา
ว่าคันคันนี้นี่ซ้ำนี่ล่ะ
เอกเขาจองซาร่าสองไว้
อะไรพ่อลุงเจ้าสิจองศาลาหนึ่งหรือศาลาสอง
อาทิตย์ตาเอาซาร่าสี่
พ่อลุง เจ้าจองศาลาใด
วันที่ตาสลาซี
ศาลาหนึ่งศาลาสองศาลาสาม
คันอยากได้สลานะ
พอกันใส่จองจองสลาสอง
ของลูกสาวอ๋อ สงสัยอัน
ซื้อใหม่เมื่อคืน
ไม่มาจะอาบน้ำ
มันมีขี้โคลนหรอ
ครับพี่น้องครับ
มาแล้วค่ะ
บอกฝนมันตก
เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วเริ่มทยอยกันมา
แรงมีการแสดงอยู่ที่สามแยกอุบลราชธานีครับ
แต่ละคันแต่ละคัน
อย่าลืมมาคนแก่
กาจากไปกา
ทีมงาน
ใช้เวลาประมาณชั่วโมง
ทะลุมิติก็มาแล้วพ่อการชัยก็
เดินทางเนาะ
ใช่รวม
ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วค่ะ
ตา
สี่โมงห้าโมงกะ
หลวงปู่ทางกับ
รถตู้
กับผ้าถุงใหม่
ขี่ไปหาซื้อของล่ะพอกันใช่ว่า
แล้วก็เงินอีกห้าร้อย
นะคะ เอาเว้า ตรงๆคือป้าวันเนี่ยเดี๋ยวป้านางสิเว้าฟังว่า
เสื้อในหนูให้ป้าวัน สามตัว
ป้าวันเนี่ย อยู่กับป้านางมา
อะไรไม่รู้เขาที่เขาโทรมา ถ้า
ตลอดนะ
จะถ่ายส่งไปให้เราดูแล้วล่ะบอกเดี๋ยวน้องมา
คือมีอิหยัง ต่างๆเนี่ยป้านางสิเป็นคน ฝันฝันเห็นก่อนจั่งซี้นะ
ส่งไปนี้แล้วเวลาวันแจกก็ไปเอาเขาถ่ายอีก
จะเป็นคนฝันแม่นนะคะ แต่ฝันหวยไม่แม่นนะคะ แต่ว่าฝันเรื่องอย่างอื่นจะแม่น
เนี่ย
เห็นบ่พอ
ของไม่ฮัก
มันมีเหตุการณ์หลายๆอย่างค่ะ
ที่นอนตุ๊กตา
ที่ป้านาง มักสิเล่าความฝันให้
อ๋อ
ป้าวันฟังตลอดนะคะ
เมื่อก่อนแม่หน่อยจะมากรุงเทพ
บ่ว่าฝันเรื่องเกี่ยวกับอิหยังต่างๆนี่
ซื้อมาเป็นโหลนะ
เพิ่นก็สิแปลความฝันเพราะป้านางแปลบ่เป็น
ทุกวันนี้ใส่เลย ซื้อยกโหลมาแจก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 
เนี่ย เมื่อวานนี่ฝันว่าฝันเห็นพ่อกรรชัย
มาเขา
นี่แหละครับ
ทีเป็นโหลสองโหล
ตอนตีสี่ตีห้านะคะ
อืม แล้วก็มา
เนี่ยค่ะ
มา
ป้าวันเสื้อ
มาเอาไปเอาไป
นะคะ
โอ้ยคุณหากู
นี่เบ้าเอกค่ะ
นี่ว่าจะอุ่น
กูโอ้ยผ่ากูแหม่
ไม่ เขาส่งมาตอนนั้นไง
เบิ้ง เบิ้งโจ้โอ้บักดุกดิกเบิ้งเอาออก
บักดุกดิก
ข้าเขียวมันเขียวมันเงื่อง
อ่ะอยู่เฉยๆหนูอยู่เฉยๆหนู
มันไม่ได้กิน
โอ้
นิ้วหนาว่าเอากินน้ำกินทากันเนี่ยเอาเอาเร็วๆ
บักดุกดิก กดไลค์กดแชร์นะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเตรียมกับข้าวก่อนค่ะ
มันลงเกียงแถววะ
ที่บ้านของ
พากันมาแล้วค่ะ
ที่บ้านมันกระปุกกาแฟ
ดุกดิกดุกดิก
พาไปเรียนแนวทางหมดละ
โอ้ย
อันนี้เราเอาใส่ไม่ได้หรอกมันจะมีกลิ่น
เบิ้ง
มันมักผ่า
ใช่ มันต้องเป็นแก้ว ที่บ้านเรามัน
พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ
แก้วเยอะ กระปุกกาแฟ
เบิ่งโฆษณาให้นำนะคะเด้อ
ถ้าเราใส่อย่างนี้ปุ๊บมันสีแล้วมันจะมันจะใช่มันจะ
พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
นั่นแหละ
เดี๋ยว
ใส่
อีหลามาหรือว่ามีความคืบหน้าเกี่ยวกับ บ้านน้องนะคะ
โอ้
มีใครมาบ้างวันนี้นะคะ
ก็เนื้อเนื้อที่เที่ยวที่แล้วแหละตากแดดไว้
จะลงคลิปให้ดูค่ะ
ก็พอ เที่ยวที่แล้วของกินเราเยอะไง
สวัสดีค่ะ
ของกินสามารถทำกินเที่ยวนี้ได้แจก
เบาเอก
สุดยอด